สศท สี่ เข้าร่วมกิจกรรม Green Gain Day สร้างการเรียนรู้และแรงจูงใจไม่เผาแต่ได้รายได้
การเผาก็อาจจะทวีความรุนแรง
วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ขึ้นเรื่อยๆ การทำการเกษตรแบบ
ดอกเตอร์นพดลศรีพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่สี่มอบหมายให้นางสาวพรทิพย์เทียบเพชร
ปลอดการเผา สำนักงานเกษตรจังหวัด
ผู้อำนวยการส่วนวิจัยและประเมินผล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรม Green Gain Day สร้างการเรียนรู้และสร้างแรงจูงใจ ไม่เผาแต่ได้รายได้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นที่เทศบาลตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิด ภายใต้โครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกร ผ่านฐานการเรียนรู้และกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม ภายในงานมีการให้ความรู้ด้านการลดการเผาในพื้นที่ภาคการเกษตร การจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การจัดการดินและน้ำ การใช้ข้อมูลภูมิสารสนเทศเพื่อการวางแผนการผลิต ตลอดจนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต และสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
นะครับฟางฟางข้าวก็เหมือนกัน พอไม่ได้เผานะครับ เอาไปขายเป็นวัสดุที่ทำ